ทั้งคืนเจ้านายผมเขา
ได้ งั้นฉันจะรับไว้แล้วกัน
ทุกคนค่อยๆเดินนะค่อยๆทีละคน อ่ะ
คุณนาค่อยๆ ระวังนะคะ
เอาละระวังพื้นนะเดี๋ยวสะดุดล้ม อ่ะมา ค่อยๆตามกันมานะ
มาเอากล่องมาให้ผม อาจารย์ฮันส์
อาจารย์
เป็นยังไงบ้างครับ
ผลการตรวจสอบออกมาแล้ว พวกเขาได้รับเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า วี โฟร์
อ้าว สวัสดีครับคุณหมอจู
เลอเลอทำไมคุณมาเช้าขนาดนี้
นอนเร็วตื่นเช้าไงครับ
นอนเร็วตื่นเช้าไง
อ๋อ คือ นี่เป็นอาหารเช้าที่เจ้านายผมกินไม่หมดแล้วเหลือให้คุณ
อย่าสิ้นเปลืองนะสิ้นเปลืองแล้วน่าอาย
นั่นสิครับทั้งคืนเจ้านายผมเขา
ได้ งั้นฉันจะรับไว้แล้วกัน ฝากขอบคุณเจ้านายคุณด้วย อาหารเช้าที่เขากินไม่หมดโภชนาการสมดุลมาก เหมือนทำมาให้เลย
ครับ บอสคุณหมอจูบอกว่าขอบคุณคุณ ผมว่าคุณหมอไม่ได้โกรธคุณขนาดนั้นแล้วคุณดูสิกินอาหารเช้าไปแล้วด้วยแหม บอสของเราเนี่ยอุตส่าห์คำนวณโภชนาการให้สาวด้วยคุณนี่ใช้ได้เลยนะ
เลิกพูดมากไปได้แล้ว
เออเดี๋ยวสิครับจะไปไหนเหรอครับ
ช่วยชาวบ้านฆ่าเชื้อในห้องจากนั้นขึ้นเขาไปหาดูว่ามีวัตถุดิบยาอะไรที่ใช้ได้บ้าง
แต่เราเพิ่งนอนไปแค่สองชั่วโมงจะไม่กลับไปนอนต่ออีกหน่อยเหรอครับ
ทุกคนแค่นอนสองชั่วโมงกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
คุณหมายถึงหมอจูเหรอครับ
ฉันไม่ง่วงนายง่วงไหม
ง่วง เอ้ย ไม่ง่วง ตกลงว่าผมง่วงหรือไม่ง่วงเนี่ย
นายไม่ง่วง
ไม่สิ ผมไม่ง่วง แต่ผมเป็นห่วงคุณ ถ้าพักผ่อนไม่พอเดี๋ยวภูมิตก แบบเนี้ยเราจะติดเชื้อเอาได้นะครับ
นายไม่ติดหรอก ฉีดวัคซีนทั้งโลกครบหมดแล้วนี่
นี่บอส บอสครับ ผมไม่ง่วงก็ได้ งั้นคุณทำแซนด์วิชให้ผม ให้ผมได้เสริมพลังงานหน่อยสิครับ
ได้เดี๋ยวทำให้
<laughs> ได้ครับ